รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ผมโดนหลอกมาครับพี่ ผมไม่ได้เตรียมใจมาผมไม่คิดว่าเป็นอย่างเงี้ย
วันนี้นะครับเรามาขี่ รถเล่นนะครับบนดอยนะครับ ขึ้นมาจากสุรไทยนะครับโหยุงเยอะมาก ไม่มีถนนเลยนะครับ ก็สร้างถนนขึ้นมาเอง นะครับเป็นถนนที่เป็นแนวกันไฟอะครับ ก็เขาเพี้ยวไว้นิดนึงแต่ว่า ไม่ใช่เส้นทางเส้นทางสัญจรแน่นอนนะครับ ก็มากับเพื่อนๆห้าคนนะครับ ก็มีพี่ แล้วก็มีเพื่อนนะครับ มาด้วยกันห้าคันนะครับ ก็ โหขี่รถ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถก็ ประมาณนี้ครับ โอ้โห สุดยอดครับ จะค่ำแล้วนะครับโอ้ขึ้นมาห้าหกดอยละ เข็นอย่างเดียวครับงานนี้ สุดๆไปเลย
โอเค
นั่น อีน้อยอีน้อยอีน้อยก้มอีน้อยอีน้อยก้ม
วู้ฮู้ สุดยอด โอ้
ขึ้นมาเอียงเลยเอียงเลย เอ้ยขัดมา เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
จะทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหาย
โอ้โอ้
เราไว้หมดแล้วป่ะ
อันตรายเข้าอันตราย วู้ วู้ สุดยอดสุดยอด <laughs> ว้า แม่ง อันนี้นะครับดอย จะบอกให้นะครับขนาดเดินขึ้นยังไม่ไหวนะครับที่นี่ นี่เดินยังไม่ได้นะครับ แต่มอไซค์ขึ้นได้ครับ โอ้สุดยอด ไม่เก่งจริงนี่ หัวใจวายตายครับ โอ้ ที่มานะครับขึ้นได้แค่คันเดียวครับตรงนี้ เข็นเอานะครับ นี่ครับ ดอยมาก ชันมากครับ สุดยอด สุดยอด ใช่ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ผมโดนหลอกมาครับพี่ ผมไม่ได้เตรียมใจมาผมไม่คิดว่าเป็นอย่างเงี้ย
ถนนเป็นไง
นะ อ่าถนนเหรอ
เออ
ถนนถ้าใครแน่ก็มาที่นี่ครับวิบากนะใครแน่มาที่นี่นะ อ่าผมไม่อยากจะพูดมากกว่านี้
ขี่มากกว่าหรือว่าเข็นมากกว่า
อ๋อเราเราไม่ได้มาขี่ครับมาเข็นครับวันนี้ เอาจริงๆนะ
จะไม่ไหม
อ๋อมามาครับมามามาเพราะว่า
มาเนาะแต่ว่าต้องเป็นต้องดินแห้งกว่านี้หน่อยเนาะ
ครับครับครับอันนี้มามาผ่อนคลายครับเนาะ
โอเค โอเคโอเค
ไม่ได้มาขี่นะมาเข็นนะนะมันไหลเล่นนะเนี่ยเนี่ย
จะเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าโดนหลอกมานะฮะ
สนุกไหม
คิดว่าทันดีฮะ
อ่ะ
นึกว่าไปนึกว่าไปซื้อไข่ซื้อแกง
มันไม่ใช่ทางซื้อแกงครับแถวเนี้ย <laughs> สนุกครับสุดยอด
เต สนุกไหม มีโอกาสหน้าโอกาสหน้าถ้ามีอีกจะมาไหมครับ
ถ้าฝนตกนี่อย่าดีกว่าครับทีนี้ <laughs> หลังฝนตกนี่ไม่มาแล้วครับ
อ๋อ โอเค
ถ้าฝนตกนี่เรายังกล้ามาเพราะว่า
อ่ะ ทางบอย
สวัสดีครับ
มันปัด
เป็นไงบ้างครับ
ดี ถ้ามันมีน้ำนี่ปัดออกเลยนะล้อ
สุดยอดเลยครับคำเดียวครับว่า
สุดยอด
สุดยอดครับ
โอเค
ถ้าติดปุ๊บ
ครับพี่ครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสุดยอดครับวันนี้โดน
เราได้กี่คน
เราหลอกเขาหรือว่าเขาหลอกเราก็ไม่รู้ครับแต่ผมมาหลายรอบแล้วมันมัน
หลอกเขาหลอกเขา มันโอเค
พี่เอาสารนี่
คราวหน้าต้องมาใหม่
ตามเป้าไหมพี่วันนี้
ตามเป้าไหมก็โดนหลอกมาไม่หมดอ่ะที่จริงอยากจะหลอกให้มาแปดเก้าคนเลย
เออ
มาไม่หมด
โอเค โอเคนะ
ผมเต็มใจให้หลอก
โอเค
ไหนไหนไหนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ครั้งท่านมาครั้งแรกล่ะท่านรู้สึกยังไง
โอ้ ผมโดนหลอกสองสองสามสอง <laughs> หลอกแล้วหลอกอีก
<laughs> เราแล้วเราอีก
เออ
ครับ
ตั้งใจมาเยี่ยมซื่อชุยนะครับแต่ว่าชวนไปชมวิวโอ้โห
อ๋อครับ
สุดยอดเลย
ถ้ามีโอกาสเขาหน้ามาไหม
ไว้โอกาส ก็
ไปไหนอ่ะ
ต้องตั้งใจมาครับ
<laughs> อย่าท้องหายใจสิ
ต้องตั้งใจมา ต้องเตรียมตัว
นี่เราไปแต่งเนอะ โอเค
มาครับ
โอเคเตรียมตัวอะไร
ก็ถือว่า ถือว่าสุดยอดครับต้องเตรียมรถให้ดี
เตรียมยังไงอ่ะเตรียมเตรียมแค่ไหนก็มีแค่นี้แหละ
เตรียมรถให้ดีเตรียมของกินแล้วก็อาจจะมานั่งชิวๆด้วยกันกับเพื่อนๆนะครับ
ครับ ครับ ที่สำคัญคือ เตรียมใจ
เตรียมใจ ที่สำคัญต้องขออนุญาตเมียก่อนครับ
<laughs> โอเค โอเคบ๊ายบาย
ไปครับ